จดหมายเหตุกรุงศรี มาจังหวัดเลยแล้วต้องไม่เลยผ่านวัดป่าห้วยลาด วัดอันเงียบสงบของอำเภอภูเรือ ซึ่งเหมาะกับการไหว้พระทำบุญมากๆ และมีของสวยแปลกตาให้ชมด้วยครับ วัดป่าห้วยลาดอยู่บนเขาสูงที่รายล้อมด้วยต้นไม้เขียวขจี ภายในศาลาเฉลิมพระเกียรติ ประดิษฐาน พระสัพพพัญญูรู้แจ้งสามแดนโลกธาตุเป็นพระประธานครับ ไฮไลท์ของวัดนี้คือการกราบไหว้สักการะรูปองค์เทพต่างๆ โดยมีงานประติมากรรมที่เป็นปริศนาธรรมติดตั้งไว้ในบริเวณเดียวกันได้อย่างลงตัว เกิดเป็นมุมถ่ายรูปสวยๆมากมาย มีบึงน้ำใหญ่ที่ให้ความรู้สึกสงบผ่อนคลาย เหมาะเป็นสถานที่พักผ่อนและปฏิบัติธรรมครับ สักการะองค์เทพแล้วไปชมสิ่งสวยงามบนภูเรือต่อในตอนหน้า กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย